ไปที่จังหวัดกำแพงเพชรกันบ้างนะคะ ได้มีการจัดการแข่งขันทักษะวิชาการค่ะ เพื่อส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพได้มาตรฐานค่ะ ที่สถานีบริการรถไฟฟ้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร นายชวลิตแสงอุทัยผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ก็ได้เปิดโครงการแข่งขันทักษะวิชาการประจำปี 2563 เพื่อส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา พร้อมยังเป็นการยกระดับการจัดการศึกษาของจังหวัดกำแพงเพชรให้มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพได้มาตรฐานค่ะ
โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษานะคะด้วยการเรียนรู้ด้วยตนเองของครูและนักเรียน จึงได้จัดโครงการแข่งขันทักษะวิชาการ ซึ่งเป็นโครงการที่ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 6 แล้วค่ะ ซึ่งมีการจัดกิจกรรม การประกวดการแข่งขัน กิจกรรมความรู้ทางวิชาการ แต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้และครูผู้สอนในแต่ละระดับชั้น และกิจกรรมส่งเสริมการแสดงความสามารถด้านต่างๆ โดยได้รับความร่วมมือในการจัดการแข่งขันจากโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร และได้จัดนิทรรศการมีชีวิตเพื่ออนุรักษ์และสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดกำแพงเพชรด้วยนะคะ โดยถือปฏิบัติตามมาตรการต่างๆนะคะ คนมาอยู่กันเยอะก็เลยบอกว่าต้องป้องกันกันสักหน่อย มาตรการป้องกันโควิด -19 ค่ะ